เขมรโดนอีก บุกจับต่างด้าว แก๊งเขมรหนีหลบเข้าเมืองไทย พระปลอมจีวรบินเดินสายบิณฑบาตได้วันละ600 บาท งานนี้เขมรทำเช้าไม่อยู่จริงๆ แก๊งพระปลอมอาละวาดหนักพื้นที่สมุทรปราการ ตำรวจสะกดรอยตาม พบเป็นต่างด้าวกัมพูชาหลบหนีเข้าเมือง ปลอมเป็นพระบิณฑบาตตามตลาดสด ได้เงินเฉลี่ยวันละ600 บาท คาดมีหลายแก๊งกระจายอยู่ในพื้นที่ โดยออกบิณฑบาตช่วงเวลาเหลื่อมกับพระจริง เพื่อไม่ให้ผิดสังเกต ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองสมุทรปราการ นำกำลังตรวจสอบกรณีมีประชาชน แจ้งเบาะแสร้องเรียน พบเห็นบุคคลแต่งกาย คล้ายพระสงฆ์เมื่อเสร็จสิ้นการบิณฑบาตไม่ได้เดินทางกลับเข้าวัด แต่เข้าไปมั่วสุมในป่ารกร้าง หลังตลาดนัดศิวนคร ตำบลท้ายบ้านใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ จากการตรวจสอบบริเวณพื้นที่ดังกล่าวพบบุคคลต่างด้าว3 ราย สัญชาติกัมพูชา แต่งกายคล้ายพระสงฆ์นุ่งห่มจีวร ไม่มีเอกสารหนังสือเดินทาง แสดงต่อเจ้าหน้าที่ บริเวณโดยรอบเป็นป่ารกร้าง ไม่มีคนอยู่อาศัย มีการนำท่อนไม้ ผ้าใบ มาสร้างเป็นเพิงพักอาศัย พร้อมอุปกรณ์จำเป็นในการดำรงชีพ คาดว่าบริเวณดังกล่าวมีต่างด้าวที่มีพฤติกรรมลักษณะเดียวกันมากกว่า3 ราย แต่ไหวตัวหลบหนีไปก่อน โดยตำรวจได้เปิดเผยกับทีมข่าวว่าจากการเข้าไปจับกุมแก๊งชาวต่างด้าวปลอมเป็นพระภายในที่พักที่อยู่ในป่ารกร้าง มีกระติกน้ำ ข้าวของเครื่องใช้ และถังสังฆทาน ที่ผ่านมามีชาวกัมพูชาหลบหนีเข้าเมืองมาในลักษณะนี้อยู่ตลอด แม้มีการกวาดล้างอย่างต่อเนื่อง แต่มีกลุ่มใหม่เวียนเข้ามาหาผลประโยชน์ โดยกลุ่มนี้มีประมาณ10 คน แบ่งเป็นชุดละ3 คน ในการปลอมเป็นพระเดินบิณฑบาต โดยจะพักอาศัยในที่รกร้าง ต่างอำเภอ พื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ จากการสอบสวนชาวกัมพูชาพบว่าส่วนใหญ่หลบหนีเข้าเมืองในช่วงที่ยังไม่มีงานทำ เลยหันมาปลอมเป็นพระบิณฑบาตทุกเช้า เพื่อหาเงินในการดำรงชีพ ได้เงินวันละ 400-600 บาท ส่วนใหญ่สื่อสารภาษาไทยไม่ได้ แต่มีคนที่เป็นหัวหน้าชุดสวดมนต์เป็นภาษาบาลีได้ นำสวดเวลาให้พร ขณะที่พระปลอมคนอื่นแค่ยืนพนมมือ นอกจากนี้จะเลี่ยงการพูดคุยกับชาวบ้านที่มาใส่บาตรโดยจะออกมาบิณฑบาตช้ากว่าพระปกติเพราะพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้เป็นที่ผิดสังเกต บางครั้งมีการจ้างแท็กซี่ไปบิณฑบาตในพื้นที่ห่างไกล ด้วยเหลือเงินหลังหักค่าแท็กซี่แล้ววันละ 200 ถึง 300 บาท ชาวบ้านที่ร้องเรียนยืนยันว่าพระปลอมกลุ่มนี้มีพฤติกรรมน่าสงสัย พอถามอะไรก็พูดสื่อสารเป็นภาษาไทยไม่ได้ พอบิณฑบาตเสร็จแล้วไม่ยอมเดินกลับวัด แต่เดินไปหลังตลาด เข้าไปในป่า ชาวบ้านกลัวเป็นมิจฉาชีพ ซึ่งอายุเฉลี่ยของต่างด้าวที่จับได้อยู่ที่ 39-45 ปี คาดว่าถ้าไปทำงานอาจมีอายุเกินกว่านายจ้างชาวไทยจะรับ ประกอบกับคนเหล่านี้ไม่มีใบอนุญาตทำงานในประเทศ คาดว่าการที่มีต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง เข้ามาในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการจำนวนมากเนื่องจากมีแรงงานต่างด้าวอยู่ในพื้นที่มาก และง่ายต่อการรวมกลุ่ม ซึ่งอาจมีขบวนการที่พาลักลอบเข้ามาทำงานในการปลอมเป็นพระ หลังจับกุมได้นำผู้ต้องหาไปสึก และแจ้งกับเจ้าคณะในพื้นที่ก่อนส่งไปยังหน่วยงานกลาง ในการสอบสวนคนต่างด้าว และผลักดันกลับประเทศ จึงอยากเตือนประชาชน หากเห็นพระสงฆ์ที่มีความผิดปกติ ควรแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาตรวจสอบ ซึ่งหน่วยงานตรวจคนเข้าเมือง พยายามตรวจสอบไม่ให้ต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมือง มาก่อเหตุไม่เหมาะสมและสร้างความเสื่อมเสียให้กับพุทธศาสนาในประเทศไทยสำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า ดี จับสึกและขังคุกตามกฎหมายบ้านเราก่อน เดี๋ยวค่อยส่งกลับประเทศเขานะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พวกนี้มันไม่กลัวบาปเนาะเขมรเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รายได้ดีกว่าคนไทยอีกนะ บอกบ้านเราไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ พูดมาได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เอามันติดคุกที่ไทยก่อนนะ ค่อยผลัดมันกลับประเทศ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จัดไป จับให้หมดเลย พวกนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเยอะมากค่ะ พระปลอม จับให้หมดเลยนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดีมากค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะเจ้าหน้าที่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตอนนี้เขมรหลบหนีเข้าเมืองมาเยอะมาก มาเข็นรถแผงลอย ขับมอเตอร์ไซค์พ่วงขายกาแฟ ขายโชห่วย จัดการด้วย ที่แปลกแต่ละคนมีมือถือด้วยนะ ใครลงทะเบียนให้ตรวจสอบกันดีๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มีหลายที่เลยครับที่สมุทรปราการ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แถวตลาดพระโขนงเยอะมาก ทั้งพระและขอทาน เต็มใต้สะพานลอยเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามีมากมายจับไม่หวาดไม่ไหวต้องร่วมมือ ร่วมด้วยช่วยกันไม่ให้พวกคนชั่วช้า เอาศาสนามาหากิน ส่วนมากเป็นพวกเขมรกลางวันออกเรี่ยไรกลางคืนออกเที่ยว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สิ่งไม่ดีก็ควรปัดกวาดเช็ดล้างออกไป พวกนี้จะทำให้ศาสนาเราด่างพร้อย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มันอาศัยผ้าเหลืองหากินทั้งพระเมืองไทยและพระต่างชาติ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ งานเข้าเขมรแล้วส่งกลับกัมพูชาให้หมดตำรวจนำกำลัง บุกทลายแก๊งขอทานเขมรรายได้ วันละนับพันบาท ในประเทศไทย โดยในวันนี้ ตำรวจได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจปคมเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางละมุงเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาส่วนที่กำลังกว่า 50 นายบุกเข้าตรวจสอบและจับกุมกลุ่มคนต่างด้าวตามหมายจับตามข้อหากระทำความผิดการกระทำบังคับขู่เข็นชักจูงส่งเสริมยินยอมหรือกระทำด้วยประการใดให้เด็กไปเป็นขอทานเด็กเร่ร่อนหรือใช้เด็กเป็นเครื่องมือในการขอทาน หรือการกระทำผิดหรือกระทำด้วยประการใดอันเป็นการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบจากเด็กได้ตัวกลุ่มคนต่างด้าว เป็นชาวกัมพูชาผู้ใหญ่ 19 คนเด็ก 18 คนรวมทั้งสิ้น 37 คน โดยจุดแรกภายในซอยสุขุมวิทพัทยา 7 หมู่ 8 ตำบลนาเกลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีพบบ้านปลูกเป็นเพิงสังกะสี2หลังมีรั้วล้อมทำจากสังกะสีหลังแรกพบบุคคลตามหมายเป็นผู้หญิงชาวกัมพูชา1คนโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้อ่านหมายจับพร้อมแสดงภาพบุคคลซึ่งยืนยันว่าเป็นตัวเองจริงนอกจากนี้ยังพบเด็กอีก5คนอายุประมาณ 1-8 ขวบ บ้านหลังที่2พบชาวกัมพูชาเป็นผู้ชาย1คนผู้หญิง1คนและเด็ก2คนตรวจสอบไม่พบเอกสารแสดงตัวบุคคลพาสปอร์ตจึงได้ควบคุมตัวทั้งหมดไปยังสภ.บางละมุง จุดที่2ที่บ้านพรพิมลภายในซอยนาเกลือ 14 ตำบลนาเกลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีเป็นทาวน์โฮม2ชั้น 2 หลังตรวจสอบมีครอบครัวชาวกัมพูชาอยู่รวมกันเป็นผู้ใหญ่ 16 คนเด็กอายุตั้งแต่แรกเกิดถึง 8 ขวบ 11 คนและอุปกรณ์ในการใช้ขอทานเป็นแก้วขันและเหรียญจำนวนมาก ตรวจสอบทั้งหมดไม่พบเอกสารแสดงตัวบุคคลแต่อย่างใดขณะที่เจ้าหน้าที่ได้แสดงหมายจับ 5 รายเป็นผู้ชาย 2 คนผู้หญิง 3 คนซึ่งยอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจริงโดยหนึ่งในนั้นทราบชื่อคือนายโออายุ 27 ปีให้การอ้างว่าตัวเองไม่ได้มีอาชีพขอทานแต่ทำงานภายในโรงแรมแห่งหนึ่ง โดยไม่ต้องใช้เอกสารใดๆและยังยอมเล่าอีกว่าหลังจากที่กลุ่มขอทานหาเงินมาได้บางคนก็จะเอามาเล่นไพ่กันอีกด้วย เบื้องต้นได้รับการเปิดเผยว่ากลุ่มขอทานเหล่านี้จะลักลอบเข้าเมืองมาโดยผิดกฎหมายแล้วจะอุ้มเด็กไปนั่งตามจุดต่างๆที่มีนักท่องเที่ยวเยอะมานั่งขอทานขอเศษเงินจากความสงสารของชาวบ้านและนักท่องเที่ยวโดยรายได้ วันละไม่ต่ำกว่า 300 ถึง 1,000 บาทอย่างไรก็ตามได้ประสานเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรีเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กจังหวัดชลบุรีเพื่อทำการคัดแยกและทำประวัติแต่ละบุคคลพร้อมตรวจหาความสัมพันธ์เชื่อมโยงระหว่างตัวผู้ใหญ่อ้างเป็นพ่อแม่ว่ามีความสัมพันธ์กันจริงหรือไม่ หากไม่มีก็จะเข้าข่ายค้ามนุษย์ได้ก็จะต้องทำการสืบสวนสอบสวนขยายผลแล้วแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีเพิ่มต่อไป สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่าไทยควรตอบโต้เพื่อนบ้านแบบเด็ดขาด กระบวนการใส่ร้ายทำลายชื่อเสียงไทย และเคลมวัฒนธรรมไทยทุกอย่างรัฐบาล คือผู้อยู่เบื้องหลังทั้งนั้น เพราะฉะนั้นทางการไทยควรมีมาตรการตอบโต้แบบเด็ดขาดเสียที ที่ผ่านมาประชาชนนี่แหละที่คอยปกป้อง ดูแลกันเอง รัฐไม่เห็นทำอะไร มันถึงเวลาแล้วที่ทางรัฐบาลต้องออกมาปกป้องสมบัติทุกอย่างที่เป็นของชาติ ก่อนที่พวกมันจะเคลมไปมากกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ปล่อยข่าวไทยอ้อนวอนขอร้องให้เปิดเขาพระวิหาร เจอข่าวไทย จับขอทาน เขมรและหยุดรับแรงงานเขมร เขมรถึงกับเงียบกันทั่วโซเชียลเลย พวกปากเกรียนหายไปไหนล่ะ ช่วยมารับเพื่อนขอทานกลับบ้านด้วยนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า หาทำแต่เรื่องชั่วๆนะเขมรเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยืนหนึ่งเรื่องขอทาน ตั้งแต่อดีตจนถึงวันวาน งานขอทานสัมปทาน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กลับบ้านเกิดเมืองนอนเลยจ้ะ มาอยู่เกะกะได้ยังไง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เมื่อก่อนก็โด่งดังเรื่องแก๊งกรีดกระเป๋าคนไทยมาช้านาน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ตำรวจไทยต้องเอาจริงเอาจังกว่านี้นะ คนพวกนี้ทำภาพลักษณ์ประเทศเสียหาย ไปนั่งขอทานแถวย่านที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะๆ และต่างชาติพวกนั้นก็เป็นยูทูบเบอร์ทั้งนั้น ถ่ายวิดีโอเผยแพร่ออกไป มันดูไม่ดีเลย ต้องกวาดล้างให้หมดซะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มีสาวคนงามบอกแล้วว่าอย่าเรียกเขมรแล้วจะให้เรียกอะไรล่ะ ดูที่ทำแต่ละอย่างสิ ส่งกลับประเทศให้หมดเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ระวังจะมีบนกำแพงนะ เล่นไพ่เนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทำประวัติแล้วส่งกลับไปให้หมดเลย อย่าให้เข้ามาได้อีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จัดไป ปราบให้หนัก ผลักดันกลับประเทศขึ้นแบ็คลิสต์ไว้เลยนะคะ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ